กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Art Room by ครูแพ็คค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูแพ็คจะชวนเด็กๆมาวาดรูปสนุกๆด้วยกันอีกแล้วค่ะ วาดกันด้วยเรื่องเส้นแล้วก็สีค่ะ หน้าตาของผลงานสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือสีไม้แล้วก็สีชอล์กค่ะ คุณครูแพ็คได้แบ่งสีเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แบ่งออกเป็นสามเซตแบบนี้นะคะ มีกลุ่มของสีวรรณะเย็นแล้วก็วรรณะร้อน ฟ้าม่วงน้ำเงิน แดง ส้ม สีเขียวอ่อน สีเขียว แล้วก็สีเขียวเข้มค่ะ อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูก็ขีดแบ่งออกเป็นสามช่องแบบนี้ แล้วก็ติดขอบรอบๆด้วยเทปนิโต้ทั้งสี่ด้านนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาร่างภาพก่อนค่ะ หัวข้อของเราวันนี้ก็คือเรื่องเส้นและสีนะคะ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะระบายสีครูแพทก็จะร่างให้เป็นฟอร์มของเถาวัลย์ ที่ประกอบด้วยเส้นโค้งแบบง่ายๆค่ะ มาลองทำตามพร้อมๆกันได้เลยนะคะ โดยเด็กๆสังเกตนะคะ คุณครูแพทจะใช้เส้นร่างค่ะ เส้นร่างก็หมายความว่าเส้นที่เราไม่ได้กดน้ำหนักของดินสอจนเข้มมากจนเกินไปค่ะ สังเกตลักษณะของเส้นที่คุณครูใช้ไหมคะ เป็นเส้นโค้งค่ะเด็กๆ ลักษณะของเส้นก็จะเรียบง่าย แล้วภาพที่ร่างจะต้องเป็นขนาดใหญ่ ดูดีๆนะคะ เวลาคุณแพ็ควาดวง จะอยู่ในสเปซที่เราแบ่งช่องตารางสี่เหลี่ยมผ้าเอาไว้ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วเรามาระบายสี ในช่องสี่เหลี่ยมผ้าอันที่หนึ่งนะคะ ครูแพทก็ได้เลือกใช้สีเหลืองค่ะ สีส้ม ก็สีแดง เป็นสีวรรณะร้อนค่ะ สำหรับช่อง เทคนิคในการระบายเราก็จะลงสีที่เป็นสีอ่อนก่อน ซึ่งก็คือสีเหลืองค่ะ ระบายไล่จากด้าน ลงมาด้านล่างนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นเวลาที่คุณแพ็คจับดินสอไหมคะ องศาของดินสอสีเราสามารถเปลี่ยนไปได้ เพื่อให้เวลาเราระบายนะคะ ไม่ซ้อนทับเข้าไปในภาพ บริเวณที่เราไม่ต้องการให้สีนั้นเข้าไปค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยจากสีเหลืองแล้ว คุณแพ็คต่อด้วยสีส้มค่ะ จะเริ่มเป็นตรงกลางของช่องสี ผ้าเห็นไหมคะ เราจะค่อยๆไล่ขึ้นไปด้าน ไปหาสีเหลือง แล้วก็ค่อยๆเบาสีส้มลง ไม่ระบายทับสีเหลืองทั้งหมดนะคะ ระบายซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ คุณครูแพ็คกำลังเพิ่มสีเหลือง เพื่อที่จะใช้สีส้มเกลี่ยเข้าไปหาให้ smooth มากยิ่งขึ้น จำได้ไหมคะวิธีการเพิ่มสีเข้ม ที่คุณครูแพ็คได้เคยอธิบายไปว่าเราสามารถใช้วิธีการระบายซ้ำไปเรื่อยๆ แทนการกดสีแรงๆค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้สีที่เด็กๆระบาย smooth แล้วก็เรียบ ขึ้น กูกำลังใช้สีแดงค่ะ ซึ่งเป็นสีสุดท้ายสำหรับช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าอันนี้นะคะ ที่คุณครูได้แบ่งไว้ ซึ่งเป็นสีที่เข้มที่สุดค่ะ เกลี่ยสีแดงเข้าไปหาสีส้มค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องนี้คุณครูได้เตรียมสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงินไว้ค่ะ วิธีการเกลี่ยสีก็ทำเช่นเดียวกันกับช่องแรกที่ได้ทำไปเมื่อกี้เลย เราจะเริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดก่อนค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ มาที่ช่องสุดท้ายกันแล้วค่ะ ในช่องนี้นะคะ คุณครูก็ได้จัดเตรียมสีไว้เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ สีเขียว แล้วก็สีเขียวเข้มค่ะ ที่การของเราก็เดิมเลยค่ะ เราจะไม่ระบายทับเข้าไปในฟอร์มที่เราร่างภาพไว้ เราจะระบายแต่เฉพาะในขอบเขตของสีที่เป็นแบ็คกราวด์ช่วงสีผ้าที่คุณครูได้ขีดไว้ค่ะ เราเพิ่มน้ำหนักสีให้เข้มขึ้นโดยการระบายทับหรือระบายซ้ำนะคะ เด็กๆอย่าลืมเว้นวงกลมเล็กๆที่เราร่างเอาไว้ด้วยนะคะ มาที่สีสุดท้ายกันแล้วค่ะ ก็คือสีเขียวเข้ม เด็กๆสังเกตเวลาคุณครูใช้สีเข้มระบายนะคะ คุณครูจะไล่จากบริเวณด้านล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆระบายให้เบาลง เพื่อให้สีมันไล่ซึมเข้าไปหาสีที่เป็นน้ำหนักที่อ่อนที่สุด ก็คือสีเขียวอ่อนเอง เอาละค่ะ ในช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่อยู่ระหว่างสีเหลือง กับสีน้ำเงินนะคะ เราจะใช้สีดำค่ะเด็กๆ สังเกตดูดีๆนะคะ คุณครูแพ็คไม่ได้ใช้สีดำตัดสีทั้งหมด แต่คุณครูจะตัดเฉพาะช่วงบริเวณที่ภาพร่างตัดผ่านช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้า ระบายสีดำลงไปเลยค่ะ ตรงนี้จะไม่มีการไล่สีนะคะ เราจะใช้สีดำระบายลงไปเข้มๆเลยค่ะ ทำเช่นเดียวกันในอีกช่องหนึ่งนะคะ เด็กๆจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงบริเวณที่เราระบายสีดำ ถ้าหากสีดำเข้าไปทับสีน้ำเงินหรือสีเขียวแล้วแล้วก็ สีดำจะปิดสีเหล่านั้นจนสนิท อาจจะทำให้ภาพเราสวยลงค่ะ ค่อยๆระบายไปแบบนี้นะคะ จนเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนต่อไป คุณครูก็ยังจะคงใช้สีไม้สีดำนะคะ แต่เราจะมาใช้เส้นกันค่ะ เรียนเรื่องเส้นในงานศิลปะไปแล้ว เรามาดูซิว่าเส้นจะทำงานศิลปะสนุกๆได้ยังไงบ้าง ครูแพ็คใช้เส้นค่ะ สังเกตเห็นไหมเอ่ย เส้นโค้งที่ครูแพ็คกำลังขีดด้วยสีดำอยู่นี้ จะอยู่ในบริเวณของช่องโทนสี ช่องที่หนึ่งค่ะ จะไม่เข้าไปในสีดำนะคะเรียบร้อยแล้วก็มาในช่องสีน้ำเงินต่อค่ะ คุณครูแพ็คใช้จุดค่ะ เป็นจุดที่มีขนาดแตกต่างกัน ขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เจ้าจุดนี้ก็จะอยู่ในฟอร์มที่อยู่ในบริเวณของโทนสีน้ำเงิน สีฟ้า สีม่วง ถัดไปค่ะ เปลี่ยนเป็นฟอร์มสามเหลี่ยมค่ะ ระบายในอีกช่องหนึ่งก็คือช่องที่เป็นโทนของสีเขียวค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เจ้าสามเหลี่ยมก็จะมีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ก็ขนาดใหญ่ สลับแตกต่างกันไปตัดเส้นวงกลมเล็กๆด้วยสีดำเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็แค่แกะเทปนิโต้ค่ะ ผูกแปะไว้ทั้งสี่ด้านค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หวังว่าวันนี้เด็กๆจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการทำงานศิลปะไปด้วยกันกับคุณครูใน subject นี้ ในเรื่องของการใช้สี ในเรื่องของการใช้เส้น ในเรื่องของการใช้ฟอร์ม หรือรูปร่าง เป็นทักษะที่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆควรสามารถทำได้ดีอย่างแน่นอน สีในวันนี้ค่ะ และการไล่สีครูแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สาม เซตแบบนี้ และใช้สีขาวกับสีดำเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อให้เกิดความสนุกมากขึ้น หวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ